ไหนเนาะ โอ้ยอ้าวไอ้บ้า เฮ้ย ต้องเลือกสักคนหนึ่งแล้ว ต้องเลือกสักคนหนึ่งแล้ว เฮ้ยไอ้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 ห้าห้าพัน รอด้วยรอด้วยไอ้มันมาจากไหนวะ อ้าว หลุด พี่ว่าถ้าเกิดว่าพี่เข้าไปตายแน่เลยว่ะ
พี่หลุดเหรอ
เออหลุดไงเมื่อกี้ มีคนเยอะไหม
เยอะ แปดคนอ่ะ
แปดคนแล้วอยู่อยู่ airport กันหมดเลยไหม
ออก airport หมดเลยพี่
เอาเฮ้ย เฮ้ย คนในไลฟ์แน่เลยว่ะ อ้าว เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปอีกรอบนึง
airport ห้าตัวพี่
โอ้ยอยู่ห้าตัวเลย วันนี้จะโดนดักฟาร์มไม่หนอ <laughs> ไม่เหลือไม่เหลือ เอ้ยดิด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 มาดิดมาดิดมาดิดมา ดิดมาดิดมาดิดมาเข้าเซิร์ฟใหม่เข้าหาเซิร์ฟใหม่เข้า เซิร์ฟเซิร์ฟสองลงเซิร์ฟสองลงเซิร์ฟสอง สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการ follow ติดตามนะครับโอ้ยตกใจหมด ก่อนจะมาไง เอ ไอ ใครวะ
ไม่ใช่เราพี่ไม่ใช่เรา
อ้าวสวยแล้วเราโอ้โหแล้วอยู่ฝั่งนู้นด้วย stamina จะหมดก่อนไหมเนี่ย เลบังเกอร์ก็ไม่มี โอ้ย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 มันอยู่ไหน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 
อุ้ย
มันอยู่ไหน โอ้ยมันอยู่ไหนมันมาแต่เสียงมันมาแต่เสียง เฮ้ยวิ่งเข้าหินก่อนวิ่งเข้าหินก่อนวิ่งเข้าหินก่อนตอนนี้ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน ไปแล้ว วิ่งเข้าหินก่อนโอ้ย โอ้ยโอ้ย ใจแทบวาย มันอยู่ไหนโอ้มาหมด
นัดเดียวมีหงายท้องอ่ะ
ตีเอทีพีไปแล้วเหรอ ตีมันอยู่ไหน
เอ้ยอยู่หลังพี่เนี่ย อุ้ย
มันมาแล้ว มันอยู่พี่
หน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่ตัวนึง
โอ้ย เฮ้ยเราเราเราขอเราขอก่อนไหมเราขอก่อนเราขอวิ่งเข้าไปก่อนด้วย ขอวิ่งเข้าไปก่อนเลย เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยนาย เฮ้ยนายจะรับน้องแบบนี้ไม่ได้นะนายนายจะรับน้องเข้าเข้าเซิร์ฟออฟ
รับรับแรงไปพี่
ตายเลย
ตาย
โอ้ยมืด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 
พี่อย่าไปอยู่ฝั่งนั้นดิตายนะ
โอ้ย พี่
แต่ปืนนี้มันกะ กะทิศทางไม่ได้พี่โอ้โห
ไม่ไหวใช่ไหม
ศพเด้งเลยพี่
ไม่ไหวไม่ไหวใช่ไหม
ไม่ไหวพี่ อัดเดียวคือไปเลย
โอ้โหทุกคนเอาเรื่องว่ะ แค่ เอ็ม สองร้อยเอง พูดเข้ามาได้ไง โดนรับน้องเลย พี่พี่ครับ พี่พี่ พี่ทนุถนอมน้องได้ พี่เบาเบาๆหน่อยได้ไหม เฮ้ยอยู่ๆมารับน้องแบบนี้แล้วหรอ ได้ยินนัดแรกไม่โดนเข้าหัวก็บุญแล้วโอ้โหจะมีได้แบบหลบบ้างเมื่อกี้ เพื่อนเขาเก็บเลยเว้ย นี่คนชื่ออาร์มไง จัดไปจัดไปก่อนจัดไปก่อน ยี่สิบ
โอ้โหมีคนลงไวจัง
โอ้โห
น่าจะ ตีเดิมพี่
ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว เจอแล้วโอ้โห ไอ้ไอ้ไอ้พันไอ้ห้าพันไอ้ห้าพันตี้ห้าพันรับตี้ โอ้โหยิงคมด้วย โอ้โหไม่ไหวว่ะ
โอ้โห
วิ่งไม่ทันนะดิเขาต่อระยะไกลมาก่อน เฮ้ยเราอย่าไปกลัวอย่าไปหยองทำไมเราต้องมาเกิดตรงนี้ด้วยวะ แล้วเกิดตรงนี้คือ เรียบร้อยทุกทีเลย โอ้โห โอ้โหแล้วลงกันเร็วด้วยนะ ตีตีไอตีไอห้าพันด้วยตีไอห้าพันด้วย โอ้ยมันมาแล้ว มันเรียกผม มันเรียกผมอย่างเดียวเลย
วิ่งเข้าแล้วพี่สองตัว
วิ่งเข้ามาหาพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหมันตื้อว่ะ ผมมีวิธีแล้ว ไอ้น้องออกมา คุณไอคุณไอ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไอเออไอไอ คุณไอคุณคุณไปคุณไปกับ คุณตีก่อนไปหาเซิร์ฟลง คุณเอ้ยเดี๋ยวผมส่งส่งไปให้ดีกว่าส่งดิสดิสคุณไอคุณไอทักผมมา
ส่งดิสให้
นี่เราเป็นพันธมิตรกันแล้วนะคุณไอ <laughs> ตอนนี้มันเริ่มหนาวแล้วว่ะเดี๋ยวผมขอไปปิดแอร์ก่อน เออเล่นของใหญ่กับเด็กใหม่ <laughs> จิตใจคุณทำด้วยอะไรอ่ะเอามาหิดอ่ะ เอามาหิดอ่ะ <laughs> มาผมเข้ามาแล้วเซิร์ฟหนึ่งหนึ่งมาแล้ว นี่ไงหนึ่งหนึ่ง ออลี่ เอาเซฟบอลเหรอ อ้าว เฮ้ยมือละมือละโอ้ขอโทษนะครับ เอ้ยหรือว่าเขาจะให้สไนเราวะให้สไน เอ็ม สองร้อยมาดวลกับเขาเหรอแบบนี้เหรอ เฮ้ย โดนยิงจนเบอร์ละก็คือเซิร์ฟโซนใช่ไหมโซนหนึ่งใช่ไหมนี่นะ ถูกไหม โอ้โหหลอนจริงหลอนจริงเว้ย เรามาโดนบ้างดิ <laughs> คุณเรามาโดนคุณเรามาโดนเหมือนผมบ้างดิเดินเข้า airport เดินเข้าเมืองอ่ะ จังหวะเดินเข้าอ่ะได้ยินกระสุนไอ้ได้ยินเสียงมาจากไหนไม่รู้เสียง เอ็ม สองร้อยอ่ะเป็นคุณคุณใจใจอยู่ตาตุ่มอ่ะบอกไว้ก่อนอ่ะ โอ้โหใจไปอยู่ตาตุ่มเลยนะเมื่อกี้ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ ณัฐวัฒน์หนึ่งอ๋อออฟออฟหนึ่งเนี่ยเข้ามาที่ออฟปุ๊บเซิร์ฟ เซิร์ฟหนึ่งนี่อ๋อ limit limit ใช่ไหม
ผมหลุดพี่
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนฮะผมมาแล้ว มาแล้วฮะมาแล้วฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปนะพี่ไอ้
อันนี้หาหาห้องกันยังเพื่อน
เกมหลุดพี่
อุ้ย เอ็ม ไอ หรอ อุ้ย
ผมหลุด
เอ้ยเพื่อนอุ้ย เอฟ พี ดี
ผมก็หลุด
อ่ะสวยดิ <laughs> อ่ะสวยดิ เคยเคยโดน เอฟ พี ดี เป่าหัวไหมเพื่อน <laughs> เคยโดน เอฟ พี ดี เป่าหัวไหม อุ้ย มึงโดนมึงโดนหัวเอฟมึงโดน เอฟ พี ดี เป่าหัวได้มึงอะ <laughs> เฮ้ยไอ้อะไรมาวะ แอล เอส พี เค หมอเป็นเป็น skin ใช่ป่ะ แล้วก็แล้วก็ เอ็ม สี่ อะไรวะ มี เอส วี ดี เป็นอะไรเนี่ยผมไม่รู้จักมันคืออะไรทุกคน อ๋อ เป่าหัวเนี่ย เจอแน่ เจอแน่
พี่พี่ไอ้ลงเสื้อไหนพี่
อะไรนะครับ
ลงเสื้อไหนพี่
เฮ้ยอย่าอย่าบอกกันอย่าคุยกันก่อนอย่าคุยก่อนอย่าอย่าบอกกันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้ เราต้องตั้งหลักก่อน
ที่ หกผมตาย
นี่ฮะเหมือนตบหัวแล้วรูปหลังฮะ
ใช่เหรอเมื่อกี้
ตบหัวแล้วรูปหลัง โอ้ยได้อันนี้มันคืออะไรอ่ะ ลองเปิดเลย
ผมลงเซิร์ฟเดิมแล้วพี่
ได้ได้
มันคืออะไรอ่ะ
ลงไปเอาของกันผีตบผี
มันคือกล่องสุ่มหรือว่าอะไรอ่ะ
ตาย
พี่โดนผิดตายเมื่อกี้
โอ้ยเขาให้ของมาเยอะมากเลยนะคนเนี้ย โอ้ skin ปืนครับมันอยู่ได้กี่วันอะ skin ปืน โอ้ขอบมากครับขอบมากครับขอบมากครับเออที่ผมพูดไปนี่ผมขอโทษนะ <laughs> มันเป็นการ acting นะฮะ อุ้ยไอ้ตู้ด้วย อุ้ยให้ตู้ด้วยทุกคน ไอ้ตู้มาใบหนึ่งนะ โอ้ยถาวรเลยเหรอ โอ้ขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากครับ โอ้ยไอ้แม็กมามาเล่นด้วย อันนี้เหมือนการแบบรับน้องไงรับน้องไงเฮ้ยเหมือนเหมือนรับน้องไง <laughs> เหมือนรับน้องไง ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
รับน้องดูจัดอะ
<laughs> รับน้องดุจัด
เอ็มสองร้อยเต็มกระบาลผมเลย
ยิงคุณเสร็จแล้วยังของกูอยู่ เฮ้ยไอ้ตัวหัวแล้วรูปหลังไง เอ้ยตีได้แล้วสไน เฮ้ยเอ้ย เอ้ยเพื่อนเล่นอะไรดีวะ เอ้ยเพื่อนเราขัดไม้ขัดมือแล้วตอน
พี่ไอพี่มีคนลงแล้วพี่
อุ้ย
โหลงมาเลยวะ
เอ้ย เอ้ย ไอ้เรียบร้อยวิ่งไม่ทันแน่
บังเกอร์แม่งหล่นไป
เออตีมาหน่อยฮะตีมาหน่อย บอสมันขึ้นมา โอ้ยมาแล้ว
โอ้สไนมาแล้วพี่
โอ้โหแย่แล้วทีนี้
สไนลงสไนลงสไนลง
เฮ้ยมาบนหอมาบนหอมาบนหอ
ผมจำได้เลย
มาหอมาหอมาช่วยยิงหน่อย
ใจเย็นเดี๋ยวตาม
มาช่วยยิงบอสหน่อยเออสวย ต้องรีบเคลียร์ต้องรีบเคลียร์ เออสวยมันต้องอย่างนี้ดิได้อะไร
ได้แม็กแม็กแม็กเอาแม็กมา
เออ เอาผมผมขอแม็กแล้วคุณเอาเอาสตาร์เน็กไป
พี่พี่เอาเลยพี่เอาเลย
อ่ะ เอาโอเคโอเคขอบมากขอบมาก เอ้ย
อุ้ย
เอ้ย
ไอ
เอ้ย
พี่ กระสุนผ่านหน้าผมเลย
ใครโดนอ่ะ
ใครโดนนะพี่อันนี้
โอ้ขอโทษ โอ้ขอโทษ เฮ้ยใครพูด
กระสุนผ่าน
แล้ว แล้วนัดเดียวเลยนะ
กระสุนผ่านหน้า
โอ้ โอ้ย โอ้ย เสียงมาแต่ไกลเลย โอ้โหนี่ขนาดหยอกแล้ว นี่ขนาดหยอกนะ เดี๋ยวมาเก็บของมาเก็บของมาเก็บของมา เก็บของผมมาแล้วก็ดิดมาดิดมาดิดมาประมาทแล้วรอบนี้ต้องต้องไม่ประมาทแล้วทุกคน เดี๋ยวผมซื้อกระเป๋าก่อนนะฮะขอซื้อกระเป๋าก่อน กระเป๋าเขียวไปน้อยหน่อย
ไอ้ผมดิดแล้วผมดิดละ
พี่เคก็แม่นเกิน
โอ้ยแม่นเกินว่ะนัดเดียวเลยโหดเกินผมว่าผมต้องโดนคุณยิงเยอะแน่นอนต้องเอายาไปเยอะ สไนอะไรฝั่งตรงข้ามเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
วิ่งเลยพี่วิ่งเลยวิ่งพี่วิ่งไปเลย
ไปไป ไปไป
วิ่งวิ่งพี่วิ่ง
ไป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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมต้องปิดก่อน
ผมช่วยบังอยู่
ผมว่าผมว่าขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวให้ยาให้ยาให้ยา
วิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้โหคนมันรู้แล้วไง มันก็รู้แล้วจริง
วิ่งวิ่งวิ่งเข้าไปเลย ตีทีหลังพี่
โอเคโอเค
พี่ช่วยพี่ตียิงได้ปะ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวพี่เอาสไนก่อน ไหนไหนตีตี
ยังไง
โอ้ย
พี่ไอช่วยคอโดนหน่อยพี่
เคาะไม่ได้ไม่มีปืนเคาะดิ
ไอ้ไอ้ไอ้ตีใครวะ เอาเอาเอาปืนไปเอาปืนไปเคยโดน เอฟ วี ดี เป่าหัวไหมเพื่อน
โอ้
ตาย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 
ตายตาย
ตัวเดียวไหมตัวเดียวไหมตัวเดียวไหม
มันมันมันจะมีในเซิร์ฟอีกตัวนะพี่
มีมีมีอีกตัวหนึ่งพี่
เป็นไงอะ
ป่า
เป็นไง
ไม่เกินเครื่องบินเห็นปะเออ
เป็นไง เป็นไง
พี่เอาฮันนี่ไปเล่นปะ
ไม่ค่อยตายคุณเห็นอะไรเปล่าคุณเห็นคุณเห็นอะไร คุณเห็นอะไรไหม
ใช่พี่
แค่นั้นแหละ
พี่ยิงตายเหรอ
เออตาย
ไม่งั้นเนี่ยมัน protect หมดแล้วพี่ยิงได้ protect หมดแล้ว
ไปข้างบนก่อนไปข้างบนก่อน โดนแน่โดนแน่ โดนแน่ สัจจะสัจจะไม่มีในหมู่โจร โอ้ยโอ้ยผีผีผีช่วยช่วยผีผีเลย ตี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 เพื่อนไป ตีตีตีไปก่อน เดี๋ยวนะได้ยินเสียง
ระวัง
ได้ยินเสียงเหมือน
ระวังเขาสไนสวนนะพี่
ระระวังหัวปูดนะพี่
โอเคโอเคโอเค เก็บก่อนดีกว่า
ทางฮอมีไหมพี่
เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน ไหนวะ
หลังต้นไม้พี่
ไม่เจไม่เห็นวะไม่เห็นวะ
โอ้โอ้
โอ้ยโดนแล้วในที่สุดก็โดน โดนหัวโดนหัวโดนหัว
ตายพี่
โอเค มึงโดน เอ็ม วี ดี เป่าหัวได้มึงอะ <laughs> โดนหัวโดนหัว ตาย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 
ตายไหม
จะจะดีใจเดี๋ยวเจอ เอฟ สองร้อย เพื่อนอย่าเอา เอฟ สองร้อยมาเล่นกับเราเนี่ย เอา เอฟ พี ดี ดีกว่าเออสู้กัน
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
คนเยอะนะ
โอ้ยจะมาคนเยอะอย่างเงี้ย
โคตรเยอะ
เฮ้ย
โอ้โห
ต้อนรับน้องแบบนี้เลยเหรอ ไอ้ตีรีบเข้ามาเร็วๆเดี๋ยวเคลียร์บอสด้วยกัน รีบเข้ามาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์บอสด้วยกันตี
กลับไปพี่กลับไป
มาแล้วพี่ พี่ตีวิ่งทางนั้นพี่วิ่งวิ่งมาวิ่งขวาพี่เลยวิ่งขวาพี่เลย
โอ้ย โอ้ยดับเลย
โอ้ย
น้องกูดับเลย น้องกูดับเลย
โอ้ทำไมพวกพี่โหดร้ายกันแบบนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
เก็บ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 
โดนนะโดนนะมาดิ มาดิ
บอสมาปะเนี่ย
มาดิ มาดิ
พี่ผ่านแล้วพี่บอสมา
เดี๋ยวเดี๋ยว ยิงบอสก่อนยิงบอสก่อน
อุ้ย
เกินไปนะครับพี่ชาย
แม็กหมด มีมีมีปืนให้ผมเล่นเนาะมี
เอาเอาเอากระสุนไหมเอากระสุนไหมกระสุนไหมพี่มีกระสุนมาข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เอาเอาปืนหน่อยพี่ขอปืนหน่อย เขาน่าจะมาแล้วคิดละ
เอาไปไป
นี่ไง